วันนี้เรามาอยู่กับแฟรนไชส์ Slasher ระดับตำนานที่กำลังจะหวนคืนสู่จอเงินอีกครั้งใน Halloween Kills ฮาโลวีนสังหาร ตอนต่อจากฮาโลวีนฉบับปี 2018 ที่พูดถึงเหตุการณ์หลังจาก Final Fight สุดเดือด ระหว่างฆาตกรปีศาจ Michael Myers กับคุณป้าลอรี่สโตรด ซึ่งจะดำเนินต่อจากภาคที่แล้วแบบทันทีนะครับ และเอาเข้าจริงๆ ทุกคนที่ได้ดูภาคที่แล้วไปนะครับ ก็คิดว่าทุกอย่างน่าจะปิดฉากลงไปแล้วในตอนจบ แต่ทว่าเหมือนสวรรค์จะกลั่นแกล้งและประตูนรกยังไม่เปิดต้อนรับ Michael Myers เพราะแกดันรอดมาจากกองเพลิงที่เป็นกับดักของลอรี่นะครับ ซึ่งอุตส่าห์วางแผนเอาไว้นับทศวรรษ โดยตัวอย่างแรกก็เฉลยตรงนี้ให้เราเห็นตั้งแต่ต้นตัวอย่างเลยนะครับ ว่าทำไมไอ้ฆาตกรปีศาจตัวนี้ถึงรอดมาได้ เพราะดันมีหน่วยดับเพลิงนะครับ ตรงดิ่งไปดับไฟให้มันถึงที่ Delivery กันเลยทีเดียวเชียว ถือได้ว่าเป็นการช่วยเหลือที่ผิดที่ผิดเวลาพอสมควรนะฮะ ความบรรลัยจึงมาเยือนผู้คนอีกครั้ง Michael Myers เริ่มออกล่าและทวงแค้นลอรี่สโตรดกับครอบครัวของเธอ และดูเหมือนว่างานนี้มันจะอำมหิตกว่าที่เคย แต่ถึงจะเป็นฆาตกรที่ไม่รู้จักเจ็บ รู้จักตายขนาดไหน งานนี้ไมเคิลก็น่าจะรับศึกหนักอยู่เหมือนกัน หากดูจากตัวอย่าง เพราะผู้คนในเมืองฮอกฟิลด์รวมถึงลอรี่สโตรด ก็เตรียมตัวตั้งรับ Michael Myers ไว้แล้วเช่นกัน งานนี้ซัดกันสนั่นจอแน่นอน โดยฮาโลวีนสังหารมีกำหนดฉายในช่วงเดือนตุลาคมปีนี้ ส่วนในบ้านเรานั้นจะได้ดูกันหรือเปล่า อันนี้ก็คงต้องตามลุ้นกันแบบรายเดือนเลยแหละครับ ส่วนหนังภาคนี้จะยังไม่ใช่ตอนจบของหนังชุดฮาโลวีนในคศนี้หรอกนะครับ อันนี้ก็บอกไว้เพื่อความสบายใจของทุกๆคนที่เป็นแฟน เพราะว่าทางทีมผู้สร้างก็มีแผนสำหรับตอนจบของแฟรนไชส์ชุดนี้เอาไว้แล้วอีกหนึ่งภาค ในชื่อ Halloween End ซึ่งน่าจะมีการผลิตตามมาแน่หากรายได้ภาคนี้มันไม่แย่นะครับ รวมถึงทั้งสองภาคที่พูดไปนะครับ ก็อาจเป็นการส่งท้ายตัวละครคู่ปรับของไมเคิลอย่างลอรี่สโตรด เพราะว่าเจ้าของบทบาทนี้อย่างเจมี่ลีเคอร์ติส ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเธอพร้อมมากแล้วสำหรับการอำลาบทบาทนี้ จริงๆก็ถือได้ว่าเป็นเวลาอันสมควรแล้วนะครับ เพราะเธอเองก็มีส่วนร่วมกับหนังชุดนี้มาอย่างยาวนานตั้งแต่ภาคแรกในปี 1978 ยิงยาวจนมาถึงปัจจุบันต้อนรับขับสู้กับ Michael Myers มาร่วมๆ 44 ปีเต็มๆแล้วล่ะครับ แล้วท้ายที่สุดบทสรุปของตัวละครลอรี่สโตดรวมถึงการไล่เชือดของ Michael Myers ในครั้งนี้จะไปจบลงอีท่าไหน ยังไงเราก็คงต้องรอติดตามกันก่อนในหนัง Halloween Kills นะครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรคาดหวังแค่ไหนสำหรับการกลับมาของ Michael Myers ฉบับ 2021 ใส่คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ